อาหารเที่ยงที่ทำงานค่ะเพื่อนๆนึกอยากกินซูชิ แต่ทำงานไม่มีเวลาทำกินไม่มีเวลาไปกิน ซื้อของที่ร้านนั่งกินตอนเที่ยงค่ะมั่วซั่วค่ะพี่น้องค่ะมามามาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี ตอนเย็นของวันอังคารของประเทศนอร์เวย์ด้วยค่ะ ดูกิกกี้กินอะไรมั่วซั่วอีหลีค่ะ ปลาแซลมอนลนควันแล้วก็ปูอัดบักแตง แตงกวาลูกเล็กๆนี่ค่ะ นี่ แล้วก็แตงกวาดอง อะโวคาโดค่ะอะโวคาโด แล้วก็วาซาบิใส่ซอสค่ะ กินนึกอยากกินซูชิกับเพื่อนๆค่ะ หิวอยากกินซูชิก็เลย ไม่ได้มีเวลาทำกิน ก็เลยซื้อของที่ร้านตัวเองทำงานนะกินมากค่ะดูสิ นี่วาซาบิมาเด้อมาเด้อ อืม ไม่ชอบกินปลาดิบค่ะ ก็เลยเออเอาเป็นปลาแซลมอนลนควัน ปลาแซลมอนลนควันก็ดิบคือกันนะคะแต่ว่า แต่ว่ามันก็บ่มันบ่ดิบเท่ามันบ่ดิบคัก มาค่ะไอ้แฟนตาซีสมัยสปีซซูชิ อืม แตงกวาดอง กินหยังก็ดีไซน์เอาล่ะค่ะบ่ต้องไปเฮ็ดเลิศเลอ perfect ดอกเนาะค่ะเนาะมา อืม ใส่บาคาบิใส่บาคาบิจนจะหมดหลอดใส่อีกจักหน่อยก่อน อืม เพื่อความตื่นเต้น ใส่เยอะๆให้มันหินๆออกดัง ที่นี่ประเทศนอร์เวย์ก็หกโมงเด้อจะหกโมงแต่จะหกโมงเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆเมืองไทยเฮาก็สิ เที่ยงคืนแล้วติเนาะ มา วาซาบิหลายๆอืมโอ้ อืม กินกัน อืม แซ่บ ไม่มีขิงกินแตงกวาดองเอารสชาติคล้ายๆกันล่ะ แซ่บคือเก่าบ่หายอยากค่ะ คือน้ำเพื่อนๆซ้ำนี่แหละค่ะเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขด้วยค่ะเด้อไปแล้วค่ะจุ๊บๆ